เอาละครับเรามาติดตามการแข่งขันกันต่อนะฮะฟุตบอลกรมพละศึกษา ในรุ่นอายุไม่เกิน18ปีนะฮะรอบชิงชนะเลิศ ในครึ่งเวลาแรกนะฮะ ตอนนี้ อัสสัมชัญธนบุรีสามารถตีเสมอ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นมาแล้วครับเป็น1-1นะฮะ หลังจากที่ถูกนำไปก่อนในต้นเกมในครึ่งแรก แล้วก็ ช่วงกลางๆครึ่งแรกก็สามารถได้ลูกโทษจาก การทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษของ นักกีฬาของโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะฮะ แล้วก็สังหารจุดโทษเข้าไปไม่พลาดนะเสมอกันแล้ว1-1ครับตอนนี้เรามาดูการแข่งขัน ในช่วงที่2ของครึ่งแรกกันต่อได้เลยครับผม นะครับเกมเริ่มกลับมาสูสีกันอีกแล้วนะฮะ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ ออกมาทางปีกขวาครับสวยงามครับลูกนี้ ลากไปถึงเส้นหลังไหม ลูกนี้ได้เป็นลูกเตะมุมครับผม ลูกนี้โยนออกหลังไปนะครับ เอาครับต่อเกมขึ้นมาใหม่ครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นลูกนี้ออกไปแล้วนะฮะเป็นลูกทุ่มของอัสสัมชัญธนบุรี เอาละครับไปแล้วครับตรงนี้ ส่งต่อให้ทางปีกซ้าย ล็อกเข้ากลางครับยังได้บอลอยู่ครับ ลูกนี้ฟาวครับหรือเปล่ากรรมการให้เล่นต่อครับ ลูกนี้ไม่ได้ฟาวนะเป็นลูกทุ่มนะฮะ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นได้ทุ่มนะฮะ จ่ายเข้าไปกลางครับ ต่อบอลครับ ทะลุช่องมาครับลูกนี้ ลูกนี้ ผ่านมาหมดครับ ต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับ ได้โยนครับลูกนี้ ลูก ลูกนี้ฟาวครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นฟาว ลูกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก้ำกึ่งว่าจะวอลเล่หรือจะโมงนะฮะ พลาดไปอย่างน่าเสียดาย แบบนี้ได้เป็นลูกเตะมุมนะฮะ อัสสัมชัญธนบุรี ลูกนี้ยังไงโมงออกมาได้ครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นเคลียร์บอลออกไปก่อนนะฮะลูกนี้ ออกมาทางปีกขวาครับโยนข้ามฟากมา สวยครับลูกนี้ เอาละครับตัดบอลไม่ได้ครับยิงทันทีครับลูกนี้ ไม่ตรงกรอบนะฮะ ออกไปทางปีกซ้ายครับอัสสัมชัญธนบุรีโยนเข้ามาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ออกบอลเร็วครับ ทำชิ่งกันมาครับออกมาทางปีกซ้ายโยนเข้าไปในหน้าประตูครับลูกนี้ถึงมือผู้รักษาประตูก่อนนะลูกนี้ ไปแล้วครับออกทางปีกซ้ายผ่านมาลูกนี้โอ้โหสกัดได้ยังไงครับ จังหวะยิงติดอีกครับ ลูกนี้ฟาวล์ครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นได้ฟาวล์ จังหวะนี้นะฮะ หวาดเสียวเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ ตั้งแต่เช้ามา เริ่มแข่งขัน 9:30 น.นะฮะ เป็นเวลา 6 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ เกือบ 7 ชั่วโมงนะ เพิ่งจะรู้สึกว่า อาการของการ เพลียแดดมันเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็ อาจจะต้องเซฟแรงไว้ให้ได้ถึงครึ่งหลังนะฮะ เพราะ แค่อยู่ ในร่มกลางแดดอย่างนี้นานๆนี่ก็ เพลียได้เหมือนกันนะฮะ เอาละครับตอนนี้ อัสสัมชัญธนบุรีต่อบอลกันได้มาส่งต่อมาทางปีกซ้ายทันไหม ไม่ทันครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นได้ทุ่มครับ ต่อบอลสั้นๆให้เพื่อนครับออกมาทางปีกซ้าย ลูกนี้โมงครับยังไม่ออกครับลูกนี้ เอาละครับต่อมาขึ้นหน้าครับลูก ทะลุไปแล้วลูกนี้ยังไงล้ำหน้าครับไลแมนโอ้โหนิดเดียวครับ เกือบเป็นเรื่องเลยทีเดียวครับลูกนี้ โยนไปทางปีกซ้ายครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้ ได้เป็นลูกตั้งเตะครับ จากเส้นประตู ลูกนี้ฟาวครับ อัสสัมชัญธนบุรีได้เป็นลูกตั้งเตะมานะฮะ ยังหาช่องไม่ได้นะฮะ อัสสัมชัญธนบุรีก็ ค่อยๆต่อบอล กันขึ้นมานะฮะ หาจังหวะอยู่นะตอนนี้ ออกทางปีกซ้าย พยายามจะโยนนะแต่ ไม่ได้นะฮะ โรงเรียนกีฬาตัดบอลออกมาได้ครับ ส่งมาตรงกลางต่อบอลกันขึ้นมาครับ มองแล้วครับทางขวาว่างครับทะลุไปแล้วลูกนี้ลึกไปนิดนึงครับ ถึงผู้รักษาประตูก่อน เอาละครับเปิดไปแล้วลูกนี้ ได้ส่งเข้ากลางลูกนี้โอ้โห ยังไม่ออกครับลูกยังได้เล่นต่อครับอัสสัมชัญธนบุรี ยังได้ลูกครับเลี้ยงจี้เข้ามาส่งเข้ากลางลูกนี้ ลูกเมื่อสักครู่นี้นะฮะโอ้โหเกือบเป็นประตูเลยทีเดียว แปกลับเข้าไปมันไม่ตรงเหลี่ยมครับ โอ้โหลูกนี้ยาวไปนิดนึงครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นลูกตั้งเตะนะฮะ ออกมาทางปีกซ้าย ต่อบอลได้สวยครับลูกนี้มองเพื่อนแล้วครับโยนเข้ากลางลูกนี้โอ้โห ชาร์จไม่โดนบอลนะฮะลูกนี้ เกือบเป็นประตูเหมือนกันนะสำหรับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ลูกนี้ฟาวล์ครับ ลองยิงไกลดูครับลูกนี้มันไม่ตรงกรอบครับ ไปอีกแล้วครับ ลูกนี้ฟาวล์ครับ กรรมการเรียกแล้วครับ มีอะไรครับลูกนี้ อัสสัมชัญธนบุรี ตั้งเตะมาครับ ลูกนี้มงออกไปก่อนครับได้เป็นลูกเตะมุมครับอัสสัมชัญธนบุรี สกอร์ยังคงเป็น1-1นะครับตอนนี้ กีฬาจังหวัดขอนแก่นยิงขึ้นนำก่อนนะแล้วก็อัสสัมชัญธนบุรีตีเสมอได้ ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมได้จังหวะมงเช็ดมาลูกนี้ เคลียร์มาก่อน
ชดเชยเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก2 นาที
2 นาทีนะในการชดเชยโยนมาอีกรอบหนึ่งลูกนี้เสาสองมงคืนกลาง ตั้งป้อมครับ ได้จังหวะยังได้อยู่ครับ อัสสัมชัญธนยังได้อยู่ ข้ามมาฝั่งขวาบ้างครับตอนนี้เอาบอลลงครับ หาจังหวะลูกนี้ ข้ามคานครับ เสียดายลูกนี้ เอาครับ ยังได้บอลอยู่ครับ ฟาวครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นได้ฟาว ลูกนี้ได้ปั่นครับติดกำแพงครับ โรงเรียนกีฬายังได้แล้วก็พลิกตัวยิง กรรมการผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
ครับหมด เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับมาผลออกมา เสมอครับ1-1นะครับจากรูปเกมที่สวยงามครับนะแล้วก็การเล่นในสนามนะเราจะได้ดูจะได้เห็นหลายๆอย่างนะครับเรื่องของสปิริตของน้องๆนักกีฬาที่บอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของรุ่นพี่ครับนะแล้วก็เกม สวยงามครับบอกได้เลยว่าสูสี นะครับเกมแบบนี้บรรยากาศเริ่มโล่งนะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วกลับเข้ามาชมครึ่งหลังต่อครับ
เดี๋ยวเราพัก ครึ่งเวลาแรกไว้นะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามครึ่งหลังในคลิปต่อไปนะตอนนี้เสมอกันอยู่ที่1-1นะฮะ ฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษาถ้วยกอ รุ่นอายุ ไม่เกิน18ปีอัสสัมชัญธนบุรีพบกับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับ